ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพืชไคโตซาน พลัส อะโทนิก ตรามาคู่ สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแรงบวกพลังคูณสอง ช่วยดูแลทั้งพืชและดิน ดินดีพืชโตไวไม่เป็นโรค ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพืชไคโตซาน พลัส อะโทนิก คือสารเพิ่มประสิทธิภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ปลอดภัยต่อคนพืชและสัตว์ ไคโตซานช่วยป้องกันและยับยั้งเชื้อรา ไวรัส แบคทีเรียต่างๆ ที่ก่อให้เกิดโรคในพืชได้เป็นอย่างดี กระตุ้นการเจริญเติบโตของราก เพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ในดินที่เป็นประโยชน์ต่อพืช ปรับความเป็นกรดด่างของดินให้เหมาะสม ช่วยปรับโครงสร้างดินให้ร่วนซุย อะโทนิกช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของพืช ช่วยให้ของเหลวภายในไซโตพลาซึมของเซลล์พืชหมุนเวียนและเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็ว ทำให้พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที เพิ่มความสมบูรณ์ให้พืชในทุกๆระยะการเจริญเติบโต เร่งการเจริญเติบโตทั้งทางราก ใบ และผล ใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด อัตราการใช้ พืชผัก ไม้ดอก ห้าถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วัน พืชไร่ไม้ผล สิบถึงยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน นาข้าว ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นครั้งแรกพร้อมสารเสริมประสิทธิภาพพืชได้ทุกชนิด ฉีดพ่นครั้งที่สองเมื่อข้าวอายุได้หนึ่งเดือน ฉีดพ่นครั้งที่สามเมื่อข้าวอายุได้สองเดือน ฉีดครั้งสุดท้ายตอนข้าวเริ่มออกรวง ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพืชไคโตซาน พลัส อะโทนิก ตรามาคู่ เกษตรกรมั่นใจใช้แล้วคุ้มค่าจบปัญหาโรคพืช